ช้านะครับ ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆวิทยากรพี่บุ๊กพี่เอนะครับเอ่อทั้งเรื่องให้ความรู้ การมันนำมาประยุกต์ใช้ กับอนาคตของเรา การ ที่เราจะได้รู้ว่าเราควรจะคิดหรือว่าควรจะทำอะไรในอนาคต ควรตั้งเป้าหมายไว้ก่อน แล้วทำมันให้สำเร็จ
SCG มาบตาพุด นวพลาสติก
อ้าว อันนี้ปตทเซอร์ SCG
พี่ป้องครับนี่แท็กอะไรครับ
แท็กวิศวะค่ะ เด็กๆวิทย์กลุ่มนี้ โคตรน่ารักเลยค่ะ
นี่มาดูเลยดูเลยดิ
วันนี้เราอยู่กันที่สวนพฤกษศาสตร์นะครับ
โอเคครับ ปิด ปิดรายการปิดรายการ
อย่าเอา
อันนี้ที่รายการเลยเหรอ
นะครับตอนนี้เราอยู่สถานไปดูข้างในกันเถอะไปกันเลย
ไปกันต่อ
อันนี้ก็คือสวนทิวลิปนะครับผมดูทิวลิปกันเลยครับ ถ่ายกล้อง โอ้ ทิวลิปเมืองนอก หนึ่งสองสั้นวันนี้เราอยู่กับเอ่อมิตรปอครับผมมิตรปอคือไงครับ
เออที่ที่ไหนคะ
ที่นี่เออ สวนพฤกษศาสตร์ของปตทครับ
เออแล้วมามาแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าอยากพาสาวมาเลยมากเลยครับผมเป็นที่ที่สวยมากครับอ่ะมิตรปอรู้สึกไงครับ
ร้อนมากค่ะเมื่อไหร่จะถึงเวลากลับคะ
อันนี้ร้อนเหรอครับเนี่ย อันนี้ร้อนนะครับ ตอนขณะนี้เวลาบ่ายสองสิบสองเอ้ยถูกแล้วครับไปต่อ